เพราะโลกหมุนไวเราจึงต้องเปลี่ยนเพื่อก้าวตามให้ทัน ดิจิตอลทีวีถือเป็นนวัตกรรมสู่การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ ที่ช่วยให้คุณสามารถเปิดรับข้อมูลข่าวสารและความบันเทิงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ชัดเจน เต็มตา เต็มอารมณ์ ซึ่งคุณก็สามารถเปลี่ยนทีวีที่บ้านของคุณให้เป็นดิจิตอลทีวีได้ด้วยตัวคุณเอง สาม ขั้นตอนง่ายๆที่คุณต้องทำเพื่อเปลี่ยนทีวีที่บ้านให้เป็นดิจิตอลทีวีค่ะ ขั้นตอนแรกรอรับคูปองมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาทจากทางกสทช ที่จะจัดส่งให้คุณถึงบ้านเลยค่ะ นำคูปองที่ได้พร้อมสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านมาที่จุดบริการทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศที่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลือกสินค้าที่มีคุณภาพจากบริษัทที่ได้รับการรับรองจากทางกสทช แต่ว่ามีให้เลือกตั้งหลายยี่ห้อแบบนี้จะเลือกใครดีล่ะคะ ด้วย ห้าสิบเก้า ปีแห่งความเป็นผู้นำที่จะอยู่คู่กับคนไทยตลอดไป กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีของสามารถที่ให้ภาพคมชัดระดับ เอช ดี และระบบเสียง Dolby ที่ดังรอบทิศทางค่ะ ทำให้คุณดูหนังหรือละครได้อย่างจุใจ เต็มอารมณ์ และด้วยการรับประกันถึง สอง ปีเต็ม พร้อมศูนย์บริการกว่า หนึ่งพัน จุดทั่วประเทศ ทำให้คุณไม่ต้องกังวลใดๆเลยค่ะ และพิเศษในช่วงนี้กับโปรโมชั่น แลกกล่องได้ฟรี ไม่ต้องเพิ่มเงิน แถมมีโปรโมชั่น อย่างนี้ก็ต้องกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีของสามารถเท่านั้นสิคะ ได้กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีของสามารถมาแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนทีวีที่บ้านให้เป็นดิจิตอลทีวีกันแล้วค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถติดตั้งด้วยตัวคุณเอง ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องตรวจสอบระยะห่างระหว่างบ้านของคุณกับเสาส่งสัญญาณ โดยเช็คง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันดีๆ จากทางกสทช ค่ะ เลือกซื้อเสาอากาศให้เข้ากับระยะสัญญาณตามประเภทของที่อยู่อาศัย เช่น ถ้าคุณอยู่คอนโด อพาร์ตเมนต์ หรือหอพัก ควรใช้เสาอากาศภายในอาคารค่ะ หรือหากเป็นบ้านพักทั่วไป ก็สามารถเลือกติดตั้งเสาอากาศภายนอกอาคารแบบนี้นะคะ เมื่อติดตั้งเสาอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถต่อสัญญาณเข้ากับกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีได้แล้วค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเปลี่ยนทีวีที่บ้านของคุณ ให้กลายเป็นดิจิตอลทีวีที่ให้ภาพคมชัด ระดับ เอช ดี เสียง Dolby ดังรอบทิศทาง ให้คุณไม่พลาดในการเลือกรับชมรายการต่างๆ ครบทั้ง สี่สิบแปด ช่อง ได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนอีกด้วยค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สามารถดิจิทัลทีวี ดอท คอม หรือพิมพ์คำว่าสามารถดิจิทัลทีวีใน Facebook ค่ะ มาเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าไปพร้อมๆกันกับเรานะคะ สามารถดิจิทัลทีวีค่ะ